สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้เกษตรพาเบิ่งนะครับวันนี้จะพามาดูนะครับวิธีการ พรวนดิน แล้วก็ลอกหน้าดินเข้ามากบที่โคนทุเรียนนะครับว่าจะทำยังไงนะครับอันนี้ผมมาพามาดูนะครับ คืออันนี้เป็นสวนลุงเย็นจังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้ลุงเย็นนี้ทำได้ทำการ คิดนะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับ เมื่อลุงเย็นมีสูตรปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักนะครับเราจะทำยังไง ให้ปุ๋ยหมักนั้นมีประสิทธิภาพสำหรับต้นทุเรียนมากที่สุดดังนั้นลุงเย็นเลย ได้ทำการนะครับลองทดลองนะครับ เอาหญ้านะครับเป็นหลักในการเป็นปุ๋ย นะครับลุงเย็นจะลองทดลองดูนะครับซึ่งมีสูตรดังนี้นะครับผมจะบอกเลย การทำก็คือการที่เรานะครับ ลอก ออกมาก่อนลอกตรง ที่เรายกโคกไว้ตรงโคนลำต้นทุเรียนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ยกโคกกลับขึ้นมาโดยการลอกหน้าดินออกไปห่างจาก ตรงที่เรายกโคกนี้ประมาณสัก หนึ่งเมตรหรือห้าสิบเซนก็ได้นะครับ เราก็เอาหญ้าเป็นหลักเลยเราก็กวาดเข้าไปนะครับ กวาดเข้าไป แล้วก็ได้ทำการ ก็ทำการฉีดปุ๋ยหมัก ซึ่งมีฤทธิ์ในการย่อยสลายไม่ว่าจะเป็นหญ้าแห้ง หรือว่าหญ้าที่มันเป็นหญ้าอ่อนด้วยนะครับ ย่อยสลายและจะเป็นปุ๋ยในต่อไปนะครับ ก็คือลุงเย็นจะลองทำสูตรนี้ดูโดยการไม่ซื้อปุ๋ยแม้แต่ อย่างเดียวเลยนะครับจะลองอการลงทุนแบบ ง่ายๆนะครับโดยการเอาหญ้าที่อยู่รอบๆต้นทุเรียนของเรานั้นเป็นหลักนะครับในการ ทำปุ๋ยนะครับ ซึ่งตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับเราก็จะรอหญ้าในปีต่อไป หรือในเดือนต่อไปนะครับว่ามันจะขึ้นเยอะหรือขึ้นน้อย นั่นก็อยู่กับที่ว่า พื้นที่ของเรานั้นมันดินดีไหมถ้าดินดีหญ้าก็เยอะนะครับ สำหรับต้นทุเรียนต้นนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ของกับหลายท่านนะครับซึ่ง หลายท่านก็น่าจะชอบนะครับซึ่ง การทำอย่างนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ เป็นการปกป้องรากทุเรียนจากแดดแล้วก็ลมหนาวด้วยนะครับ ซึ่งมันจะไม่ค่อยแห้งไวนะครับ และมันจะมีการเก็บน้ำได้นานแล้วก็ทนต่อสภาพได้ดีนะครับ ดังนั้นการดูแลนั้นเราต้องเน้นหลักในที่รากของทุเรียนก่อน นะครับแล้วเราจะขึ้นขยับขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นเราต้องดูแลตรงจุดนี้ให้ดีก่อนนะครับ ซึ่งลุงเย็นได้ทำการ ทำอยู่สามอย่างนั่นก็คือ ดิน ราก แล้วก็น้ำนะครับ ดินรากแล้วก็น้ำนะครับลุงเย็นจะดูแลในส่วนนี้เป็นเป็นส่วนมากนะครับ ซึ่งลุงเย็นจะไม่ค่อย เอาอะไรมาฉีดพ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้จะไม่ค่อยซื้อมานะครับ จะเป็นสูตรของตัวเองโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งทำแล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะครับ อ่า ซึ่งวิธีนี้ถ้าใครชอบใครสนใจ ก็ลองทำดูได้นะครับ อ่า ซึ่งเอาเป็น ปุ๋ยหมักของท่าน หรือว่าจะติดต่อที่ลุงเย็นก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับวันนี้ ก็มาบอกนะครับสูตรเคล็ดลับ เคล็ดลับที่ไม่ลับนะครับก็มาบอกวิธีการทำ ว่าเราจะต้องทำยังไง เราจะดูยังไงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น สิ่งที่ดีสำหรับ หลายๆท่านนะครับ ซึ่งก็ ฝากไว้นะครับ ถ้าท่านได้ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ มาบอกเคล็ดลับที่ไม่ลับให้กับท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับสำหรับสวนลุงเย็นจังหวัดบึงกาฬนี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดชอบก็ลองทดลองดูนะครับ ท่านทำแล้วรู้สึกว่ามันโอเคให้ทำต่อไปนะครับ แล้วเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนาไปด้วยกันนะครับ ผมจะลง คลิปในสิ่งที่ พอสมเหตุสมผลแล้วก็ ขอขอคำติชมด้วยนะครับ ซึ่งผมรับได้ทุกคำพูดนะครับ ผมนะครับชอบการเรียนรู้แล้วก็ชอบการแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ